जय माता दी। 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 जय माता दी।
วาจิมาบาตุเยเซ อามาตาลิมาบิยาอามาตาลิมาริยาอามาตาลิมาริยาอามาตาลิมาริยา อามาตาลิมาริยา โอ อามาตาลิมาริยา โอเค อาปะชิกลาปะชินมาเยเซ อามาตะดวเยสมาจาเยสมายา อามาตลิมาตริยาปาเยสเยปอนโตเยส อามาตลิมาตริยาปาเยสมาตลามาจาปาเยสระบะ อามาตลิมาตยาสมาตลามาเยส ฟังนะลูกทั้งหลายกายและจิตของทุกคนนี้ที่มาในวันนี้พระแม่กาลีและทุกพระองค์รับบารมีแห่งความดีงามที่เจ้าได้บูชาบวงสรวงถวายสักการะสาธุด้วยนะลูกนะเหมือนกันทุกคนที่เจ้าได้ทำหน้าที่ของตนเองได้บูชาความดีกินมังสวิรัติกินเจให้กับเบื้องบนให้กับกายแห่งตนหน้าที่ของตนเองดาบ ของเจ้าคือความดีดาบของเจ้าคือความดีในวันนี้ได้สร้างกรรมดีบารมีของเจ้าจะปรากฏลาภเงินทองสิ่งดีๆสมหวังอำนาจแห่งข้าบารมีแห่งอมกาลีจะพาให้เจ้ารวยมีความสุขในความดี รวยด้วยบุญรวยด้วยบารมี รวยด้วยความดีงามแล้วสุขภาพดีสิ่งดีๆจงปรากฏเดือนนี้กลับมาแล้วเปิดทางให้กับทุกคนเข้าใจนะฟังแล้วเข้าใจเบิกบุญเบิกบุญ ในจิต ทำสมาธิ ปรากฏให้ได้เข้าใจ ได้ปฏิบัติเบื่อเบื่อเบื่อความทุกข์เอาความทุกข์ออกไป เอาความโศกเศร้าออกไป เอาโรคภัยไข้เจ็บออกไป หลังจากเดือนนี้ไป ให้ตั้งใจเข้าใจ เดือนนี้ปฏิบัติให้ดีที่สุด และเมื่อเจ้ามาปรากฏมาขอพรในวันมงคล เข้าใจ บารมีของย่าจะประทานให้ในสิ่งที่เจ้าขอพร จากนี้ไปเข้าใจหรือยัง วันนี้ให้พร แต่หากให้มีบัง มีกรรมบัง จำเป็นต้องทำ อาทิ โอเค เข้าใจ พรให้ทุกคน แต่ขอให้ตนเองนั้นเปิดจิตเปิดใจ แต่ขอให้เข้าใจ ให้ได้รับพรวันนี้ได้เช่นกัน แต่ถ้ากรรมบังต้องกลับไปสมาธิเข้าใจ1 เดือน ไม่เคยฟัง ไม่เคยทำ ทำตามนั้นไหม สัญญาทำได้ไหม ไม่ได้ สัญญาทำได้ไหม ไม่ได้ กลับไปทำให้ได้ วันมงคลที่17ที่จะถึงเดือนสิงหา มึงจะได้รับพรของข้า ทำให้ได้จริงๆ และมึงจะเห็นจริง วันนั้นเป็นวันประทานพร เข้าใจหรือยัง โอเค